สวัสดีครับ FREX วันนี้นะครับ Muscle Lab วันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของอาหารสักนิดนึงนะครับอ่า เป็นเรื่องความเข้าใจผิดหรือเป็นสิ่งที่เราเชื่อมาผิดๆเกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมอาหารนะครับ อย่างแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของไขมัน หลายคนคิดว่าอย่างเราจะมักจะได้ยินนักกล้ามพูดถึงไขมันที่ดี เช่น น้ำมันมะกอก หรือ น้ำมันคาโนล่าหรือน้ำมันปลา น้ำมันนั้นน้ำมันนี้ มันเคยมีความเข้าใจว่าน้ำมันพวกนี้น้ำมันที่ดีเหล่านี้ไอ้พวก good fat good fat เนี่ยกินแล้วมันไม่อ้วน นะครับหลายๆคนก็ยังเชื่ออย่างนั้นอยู่ผมเคยได้ยินแม้กระทั่งว่า เฮ้ยเนี่ยทอดไข่ทอดไข่เจียวกิน แต่ว่าใช้พวก olive oil ทอดใช้น้ำมันมะกอกทอดมัน good fat กินแล้วไม่อ้วน ถามว่าจริงๆแล้วมันถูกหรือมันผิดยังไงนะครับผมอยากให้มองเรื่องของพวกนี้ว่า ไอ้น้ำมันเนี่ยมันคือน้ำมันไม่ว่าจะน้ำมัน จากน้ำมันมะกอกน้ำมันคาโนล่าน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มน้ำมันหมูพวกนี้ก็คือน้ำมันน้ำมันหนึ่งไอไขมันหนึ่งกรัมให้พลังงานเก้าแคลอรี่เท่ากันเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะน้ำมันประเภทอะไรมันให้พลังงานด้วยกันหมดเปรียบเทียบก็คือว่า สมมุติน้ำมันคาลเท็กซ์น้ำมันเชล น้ำมันแต่ละปั๊มเนี่ยมันก็คือน้ำมันเหมือนกันใช้เติมรถได้เหมือนเหมือนกันแต่ถามว่าน้ำมันแต่ละอย่างเนี่ยแล้วทำไมมันถึงแบ่ง good fat bad fat นะครับพวกเนี้ย มันคือองค์ประกอบอื่นที่มันเอฟเฟกต่อเรื่องสุขภาพเช่น ไขมันที่ดีเนี่ยมันช่วยลดคอเลสเตอรอลไม่ทำให้ไขมันอุดตันอะไรก็ว่าไปเพราะฉะนั้นที่มันเอฟเฟกจริงๆคือลักษณะของ สุขภาพมากกว่าแต่ถามถ้าผมพูดประเด็นเดียวเลยนะคือเรื่องเกี่ยวกับว่าอ้วนหรือไม่อ้วนนะครับไม่ว่าจะน้ำมันอะไรก็ตามอ้วนเท่ากัน ต่อให้เป็นน้ำมันจากปลาน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มน้ำมันอะไรทุกอย่างอ้วนเท่ากัน กินในปริมาณเท่ากันก็อาจจะแบบให้พลังงานต่างกันนิดๆหน่อยๆเรื่องของการเรียงตัวของไขมันเรื่องของ chain นะครับเรื่องของทาง chemical แต่หลักๆแล้วมันอ้วนเท่ากันไม่ได้หมายความว่าเมื่อคุณกิน olive oil เนี่ยแล้วคุณกินเท่าไหร่คุณก็จะไม่อ้วนนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าไอ้พวก olive oil หรือพวกน้ำมันปลาพวกนี้มันจะมีสิ่งที่มันเอฟเฟกต์กับสุขภาพเช่นไม่ทำให้เป็นคอเลสเตอรอลอุดตันหรือมีพวกโอเมก้าต่างๆช่วยบำรุงสมองลดไขมันอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่อยากให้ ลองคิดทบทวนดูใหม่แล้วก็อย่าง เรื่องผลไม้บางคนบอกว่าผลไม้เนี่ยกินได้กินไม่อ้วนอย่างนั้นอย่างนี้ถามว่าจริงๆผลไม้เนี่ยถ้าเรามองคือมันก็คือน้ำตาลนะครับมันเป็นน้ำตาลฟรุกโตสโอเคใช่ในช่วงที่ไม่ได้ diet หรือช่วงที่ไม่ได้คุมอาหารลดไขมันเนี่ยการทานผลไม้บ้างเนี่ยก็เป็นผลดีเหมือนกันเนื่องจากพวกเกลือแร่แล้วก็วิตามินต่างๆในผลไม้เองนะครับแต่ถามว่าการกินผลไม้เนี่ยอ้วนไหม ก็ถ้ากินในปริมาณที่มากพอก็อ้วนนะครับ เพราะฉะนั้น พวกเนี้ยผมอยากไม่อยากให้ทุกคนไปยึดติดกับคำว่าอาหาร healthy อาหารไม่ healthy อะไรมากเกินไปจนมันทำให้เราข้ามขอบเขตตรงที่ว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นอาหาร healthy ผลไม้ healthy ไอ้ good fat น้ำมันจากปลา น้ำมันอะไรมันกินได้ อย่างบางคนเชื่อว่าการทานปลาเนี่ย ทานปลาแซลมอนอะไรเงี้ยครับ ใช่การกินปลาแซลมอนเนี่ยไม่ได้ทำให้อ้วนหรอก แต่การกินปลาแซลมอนมากเกินไป อะไรก็ตามที่มากเกินไปทำให้อ้วนเหมือนกัน เช่น สมมติปลาแซลมอนชิ้นหนึ่งเนี่ยมีไขมันแทรกอยู่ในตัวปลาเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าปลาแซลมอนเนี่ยเป็นปลาที่มีไขมันสูง เพราะฉะนั้นถ้าเรากินแต่แซลมอนแซลมอนแซลมอนทั้งวันเนี่ยผมเชื่อว่าในจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันก็ได้รับไขมันมากเกินไปอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะไขมันจากอะไรก็ตาม ก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของแคลอรี่จะอ้วนขึ้นจะผอมลงจะอะไรอยู่ที่แคลอรี่เป็นส่วนเป็นส่วนหลักนะครับ เพราะฉะนั้นมองเรื่องแคลอรี่ก่อน ไม่ว่าจะทานอะไรเนี่ยก็ให้มันอยู่ในแคลอรี่ที่เราสามารถ control ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ ค่อยมาดูว่าอะไรมัน healthy กว่ากัน เช่น สมมุติว่าเราจะทำไข่เจียวเหมือนที่บอก ในเมื่อเราทอดทอดใส่น้ำมันใส่น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะสิบห้ากรัมเนี่ยไม่ว่าจะน้ำมันอะไรก็ตามมันให้พลังงานเท่ากัน เพียงแต่ว่าถ้าเราเลือกได้ว่าเป็นน้ำมันจาก น้ำมันมะกอกเนี่ยก็โอเคเลือกได้ก็คือเลือก ไม่จำเป็นเหมือนกันบางคน ถึงขนาดพยายามต้องแบบไปซื้อน้ำมันมะกอกหรือน้ำมัน flaxseed น้ำมันอะไรก็ตามที่มันแบบว่ามีขายแพงๆเพื่อสิ่งนี้นะครับ ผมกลับมองว่าบางที เรื่องพวกนี้มันก็ยังไม่สำคัญมากถึงขนาดต้องแบบไปเสียเงินหลายๆร้อยเพื่อซื้อน้ำมันมะกอกมาเพื่อแบบว่ามาทอดไข่กินอะไรเงี้ยมันไม่ได้ทำให้แบบว่า ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นนะครับ ในมุมมองของผม แต่โอเค ถ้าคุณคิดว่าการกินน้ำมันมะกอกเนี่ยเพื่อให้แบบว่า สุขภาพร่างกายดีขึ้นอะไรเงี้ยครับสมเหตุสมผลกว่า แล้วก็ให้ไปมองที่จุดนี้ดีกว่า ส่วนเรื่องปลาก็เหมือนกันบางคนบอกว่าต้องทานปลาแซลมอนเพราะมีไขมันจากปลาไขมันที่ดี ผมก็มองอีกในมุมนึงว่า ในเมื่อไขมันที่ดีอย่างอื่นก็มีเช่น อาจจะเป็นถั่วลิสง อาจจะไม่ดีเท่าปลาแหละ แต่คือมันก็อยู่ในราคาที่รับได้ งั้นเราไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินซื้อแบบซื้อปลาแซลมอนแพงๆเพื่อมากินไขมันจากปลา เราสามารถทานปลาอื่นๆ ที่มันอาจจะถูกกว่าได้แล้วหาไขมันที่ดีแหล่งอื่นมาแทนก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วถามว่า คอเลสเตอรอลเนี่ยสำคัญยังไงคอเลสเตอรอล อ่ะอีกเรื่องหนึ่งลืมพูดเรื่องของปลาหมึก หรือเรื่องของอาหารทะเลต่างๆนะครับ คนเชื่อว่าทานอาหารพวกนี้มันทำให้อ้วนแต่จริงๆแล้ว พวกปลาหมึกกุ้งหรืออะไรพวกนี้นะครับ มันในตัวของมันเองมันมีไขมันที่น้อย นะครับ แต่ว่ามันมีคอเลสเตอรอลสูง แยกให้ออกระหว่างไขมันกับคอเลสเตอรอลนะครับ ไขมันก็คือก็คือไขมันก็คือไอตัวที่ให้พลังงานเราส่วนคอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นไขมันที่มักจะอยู่ในกระแสเลือด เวลาเราอ้วนจากไขมันหรืออ้วนจากแคลอรี่เนี่ย แคลอรี่ส่วนเกินมันจะเป็นไขมันสะสมอยู่ในพวกกล้ามเนื้อ พวกชั้นผิวหนังอย่างเงี้ยคือเขาเรียกว่าอ้วนจากพลังงานส่วนเกินส่วนคอเลสเตอรอลแม้เราจะกินแคลอรี่ในปริมาณที่น้อยเช่น ผมบอกว่าวันหนึ่งผมกินกุ้ง กินอ่าอะไรดีกินปลาหมึกวันละสามขีดทุกวัน ใช่พลังงานโดยรวมเนี่ยมันไม่ทำให้ผมอ้วนขึ้นจากผิวหนังแต่คอเลสเตอรอลส่วนเกินเนี่ยมันจะไปอุดตันตามพวกเส้นเลือดทำให้ระดับ high cholesterol ทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถามว่ามันไม่ทำให้อ้วนก็จริงแต่ว่า มันก็ทำให้เสียสุขภาพเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องอาศัยความพอดีนะครับลองจัดโปรแกรมดีๆมองเรื่องแคลอรี่เป็นหลักมองเรื่องความสมเหตุสมผลดีกว่านะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าไม่ว่าจะน้ำมันอะไรก็ตามกินก็อ้วนเหมือนกันเพราะฉะนั้น อย่าลืมไปทบทวนโปรแกรมอาหารใหม่นะครับ แล้วก็ลองดูกันว่า คลิปหน้าจะมาพูดเรื่องอะไรกันดีนะครับสวัสดีครับ